สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ นะครับ ชาวหนังกลางแปลงนะครับ ทุกคนทุกท่านนะ วันนี้นะครับเดินทางมาวัดสนวนในนะครับ มาชมทีมงานชื่นอุราภาพยนตร์นะครับ วันนี้ฉายในงานแก้บนนะครับ วัดสนวนใน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็อยู่ในช่วงลองเสียงเพลงนะครับ ช่วงเย็นนะครับ บรรยากาศประมาณเกือบ 5 โมงเย็นนะฮะ วันนี้เดินทางมาพร้อมสายฝนนะครับ อันหนักแน่นนะฮะ ฝนหนักมากครับวันนี้ ขับรถมาจากบ้านยางนะครับ เจอฝนตลอดทางครับพี่น้อง แต่ก็ไม่ย่อท้อนะครับ เพื่อจะได้ถ่ายวิดีโอคลิปดีๆ นะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ ทีมงานชื่นอุราภาพยนตร์นะครับ อำเภอห้วยราชนะ ตอนนี้กำลังจะลองเสียงนะครับ ชื่นอุราใช้รถหน่วยนะครับ หกล้อนะครับ นี่ครับ เป็นรถหน่วยของทีมงานชื่นอุราภาพยนตร์ วันนี้ลงจอตามใจเจ้าภาพนะครับ ตามงบนะฮะ น่าจะเป็นจอ 6 เมตรนะครับ กับตู้ลำโพงนะครับ ข้างละ 4 คูณ 4 ครับ นี่เขาเรียกว่าชุดจิ๋วนะฮะ ตามงบท่านเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบชมนะครับ พาวเวอร์ของทางทีมงานกัน
นี่วินวอลลุ่มไม่แน่เลย รัฐบาล นี่วินของวอลลุ่มไม่อยู่
เดี๋ยวปล่อยเลย กลาง
โจรมาเลย
ลดเบรกกัน กลาง
ครับ กลางแล้ว
กลา
อยู่ในช่วงลองเครื่องเสียงนะครับพี่น้อง วันนี้ชมชื่นอุรานะครับ ภาพยนตร์นะครับ วัดสนวนใน กับงานแก้บนครับ
เพลงสนามนี่ว่าเพลงเจ็บเรา บังเลย บาง
ป้ายทะเบียนไอ้หลุด ไม่ต้องใส่แล้วป้ายทะเบียนอะ
นี่จะพาโมนะ จะพาโม นี่เบอร์เพลงเจ๊ เบอร์เพลงเจ๊ ត្រូវទៅក្នុងណាំង ว่าจะเบอร์เพลงลูกทุ่งลูกไทย โอ้ย ลูกทุ่งลูกไทย น้อง น้อง
แกไปอีกแล้ว มันไม่ออก
จ้ะ
โอ้ย ฟังสิซอง
นะครับ ทีมงานชื่นอุราภาพยนตร์นะครับ อยู่อำเภอห้วยราชนะ
เกริงเอง พอไปใจข่าวอยู่สนาม อ้าว โมเบิกเน็ตกันว่าเพลงนี่มันหรือเปิดในนี้ได้ไหมเนี่ย
มีเพลงเจ็ด
นี่เสียงคุ้นๆ นะครับ เหมือนคนดังนะครับ เหมือนจ่าเยอะนะครับ
เต้ ชื่นอุรา
อ๋อ ชื่นอุรา
ชื่นอุรา มาเบิกไว้
ชื่นอุรา
อมตะ เบิกพวกอมตะจะได้
นี่ครับ กำลัง
เมียนเพลง
เพลงใหม่เฮ้ยนะ เพลงใหม่นี่อยู่ เพลงเจ้าเฮ้ย
คนต่อเครื่องเสียงให้
จ่าเยอะนะครับ มามิกซ์เสียงให้นะครับวันนี้
มันนี่นะ เสียงมันไม่ได้นะ
โอ้ คุณเอา
ทีมงานชื่นอุราภาพยนตร์นะ
โอ้ คุณเอาติดต่อ
วัดสนวนใน
มามิกซ์เสียงให้
FC นะครับ นี่ติดตามกันเรื่อยๆ นะครับ
เออ จ้า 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 จ้า
นี่ครับ ทีมงานชื่นอุราภาพยนตร์ครับ
มาเจอตัวนี้นะ เออ เออ เจอนะ จ้า
แล้วเสียงกลางแก
ตู้ลำโพงชุดใหม่นะครับ นี่ผมยังไม่เคยเห็นนะครับ เพิ่งเห็นครั้งแรกนะ